สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกเกรดพรีเมียมนะครับเล่มใหญ่ๆมาแบ่งปันนะครับผม สินค้าพร้อมปลอกหนังวัวแท้แกะลายนะครับสีสวยๆเลยนะครับผมด้านหลังแบบเรียบนะครับมีที่ร้อยเข็มขัดนะครับผม มีตัวล็อกให้หนึ่งตัวเล่มนี้เล่มใหญ่นะครับยาวรวมเกือบเกือบสิบสี่นิ้วนะครับผม ยาวรวม สิบสามจุดแปด นิ้วนะครับเล่มนี้ เล่มใหญ่นะครับ ใบมีดยาว แปดจุดสาม นิ้วนะครับใบมีดเหล็ก เก้า ซี อาร์ นะครับแข็งแรงทนสนิมนะครับค่าความแข็ง หกสิบ เอช อาร์ ซี นะครับเป็นน้องๆ ดี ทู นะครับผม แข็งแรงใช้งานหนักพอได้นะครับผม ความยาวใบมีด แปดจุดสาม นิ้วนะครับใบมีดทรงสวยมากนะครับผมปลายแหลมนะครับ slope สันได้คมนะครับผมปาดฮาโลซ้ายขวานะครับผม ทำสีดำขัดหลุมนะครับตรงนี้ลดแรงเสียดทานใช้ งานครัวได้นะครับใช้ลงใช้แร่ เนื้อแร่ปลาได้นะครับผมคมกริบแน่นอนนะครับรับประกันให้ ความยาวใบมีด แปดจุดสาม นิ้วนะครับความกว้างใบมีด หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วนะครับผม สันหนา สี่จุดห้า มิลนะครับเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มนะครับผม ตรงนี้ slope นะครับประมาณ หนึ่งจุดแปด มิลนะครับผม เพื่อให้น้ำหนักเบานะครับเพราะเล่มใหญ่นะครับผม ก็ยังมีน้ำหนักอยู่นะครับ ใบมีดยาว แปดจุดสาม นิ้วนะครับยาวรวมทั้งเล่ม สิบสามจุดแปด นิ้วด้ามจับยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ คอเลสยาว หนึ่ง นิ้วนะครับผม สวยๆนะครับเลสคอเลสเป็นแบบ สวมนะครับผม ด้ามจับไม้แท้นะครับไม้ เวงเก้นะครับผมลายสวยนะครับผม ยึดหมุดสองตัวนะครับเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang แข็งแรงนะไม่มีด้ามหลุดแน่นอนนะครับผมสันท้ายมีรูร้อยเชือกนะครับผม สินค้าพร้อมปลอกหนังแท้แบบนี้เลยนะครับเล่มใหญ่นะครับใบมีด แปดจุดสาม นิ้วนะครับผม เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับบอกราคาแล้วแบ่งปันราคาเบาๆนะครับผม สินค้าพร้อมปลอกหนังแท้แบบนี้เลยครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผมมีของมาแค่สิบเล่มนะครับผม หมดแล้วหมดเลยนะครับเดี๋ยวดูน้ำหนักนะครับผม น้ำหนักมีดเปล่าๆสามร้อยเจ็ดสิบเก้ากรัมนะครับผม เกือบเกือบสี่ขีดนะครับน้ำหนักรวมปลอก สี่ร้อย หกสิบเก้ากรัมนะครับเกือบเกือบครึ่งโลนะครับผม สวยงามคมกริบแน่นอนนะครับเล่มนี้ผมบอกเลย สินค้ามีกล่องมาให้นะครับปลอกหนังวัวแท้แกะลายแบบหนาๆเลยนะครับผม ของดีแน่นอนนะครับเล่มนี้ผมบอกเลยราคาเบาๆนะครับเดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับผม คมแบบว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับดูดิครับผม คมจริงนะครับเล่มนี้ผมบอกเลยใช้ลงใช้แร่เนื้อแร่อะไรได้เลยครับผม ดูดิครับ เข้าทุกดอก เล่มใหญ่ยาวนะครับปลายแหลมใช้ป้องกันตัวนี่สบายไม่ต้องห่วงเลยครับผม เข้าป่าลุยสวนพอได้นะครับผมถ้า เป็นต้นไม้ไม่ใหญ่มากนะครับ สวยงามแข็งแรงแน่นอนนะครับเหล็ก เก้า Cr นะครับผมทนสนิมเก็บรักษาง่ายนะครับผมสันหนา สี่จุดห้า มิลเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่ม full tang นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผมรับประกัน ความพอใจให้ทุกเล่มนะครับสวยตรงปกแน่นอนนะครับถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับผมเอากำไรบางๆนะครับเน้นจำนวนนะครับผม ขายหลายอย่างหลายช่องทางนะครับ นี่สวยแน่นอนนะครับทักมาสั่งกันเยอะๆนะครับผมทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับผมถ้าโทรไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับสะดวกทาง ไลน์ โอ เอ มากที่สุดนะครับแอดไลน์มาเลยนะครับผมสะดวกทางไลน์นะครับผม สวยแน่นอนคมกริบแน่นอนนะครับฟันเพลินเลยนะครับผม เล่มใหญ่นะครับยาวเกือบเกือบสิบสี่นิ้วเลยนะครับผมนี่ดูจากมือผมได้เลยนะครับผม เหลือๆเลยครับผมเนี่ยถ้ามุมนี้เอาแบบยาวๆนี่ดูคือมุมนี้นี่ยาวเลยครับ สินค้าพร้อมปลอกหนังแท้แบบนี้เลยนะครับผม หมดแล้วหมดเลยนะครับแมนมีดเดินป่ารับประกันให้ทุกเล่มนะครับอย่าถามว่าของตรงปกไหมรับประกันความพอใจให้ทุกเล่มนะครับผม รับประกันหลังการขายให้นะครับผมสวยงามแน่นอนนะครับ แมนมีดเดินป่ารับประกันให้ทุกเล่มพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผม ราคาเบาๆนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับผม ใบมีดยาว แปดจุดสาม นิ้วนะครับเล่มใหญ่นะครับยาวรวมเกือบสิบสี่นิ้วนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยติดตามช่วยอุดหนุนช่วยดูคลิปนะครับผม แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับในวันพรุ่งนี้นะครับลงคลิปทุกวันนะครับฝากติดตามได้เลยนะครับผม ผมมีของมาไม่เยอะนะครับหมดแล้วหมดเลยถ้าขายดีจะจะเอามาให้ใหม่นะครับเอามาลองขายดูก่อนมีของหลายแบบนะครับผม เดี๋ยวจะมีของเข้ามาใหม่อีกเยอะนะครับฝากติดตามด้วยนะครับพี่ๆนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับ แมนมีดเดินป่ารับประกันให้ทุกเล่มแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ